นิ่มกุเรื่องไม่มีชายเสื้อเหลืองอุ้มน้องต่อ สำหรับการหายตัวไปของน้องต่อเด็กชายวัย8 เดือน ที่ครอบครัวอ้างว่าน้องต่อถูกอุ้มหายไปอย่างปริศนา โดยผู้เป็นพ่อและแม่ อย่างนิ่มพุทธยังไม่มีการปฏิเสธว่าไม่มีส่วนรู้เห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ รวมถึงบุคคลที่ 3 ที่ดีเอ็นเอตรงกับน้องต่ออย่างลุงแจ้ ก่อนหน้านี้อาจารย์เจได้พาทีมค้นหาไปค้นตามริมบึงก็ได้พบกับกระสอบที่มีซากกระดูกและเสื้อผ้าเด็ก แต่เมื่อตรวจสอบในเบื้องต้นนั้นซากกระดูกนี้อาจจะเป็นซากกระดูกของสัตว์ไม่ใช่ของน้องต่อ ซึ่งในขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ตำรวจได้พานิ่มเข้าสอบปากคำ นิ่มกลับคำให้การว่าไม่มีชายเสื้อเหลืองเข้ามาอุ้มลูกชายตามที่ให้ข้อมูลไปก่อนหน้านี้ ส่วนรายละเอียดอยู่ระหว่างการสอบปากคำขยายผลของเจ้าหน้าที่ ส่วนสาเหตุที่มีการกล่าวอ้างว่ามีชายเสื้อเหลืองอุ้มเด็กไป ตนเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพูดแบบนั้นไปทำไม และเมื่อทีมข่าวถามย้ำว่าเหตุผลใด จึงไม่พูดความจริงตั้งแต่แรก นางสาวนิ่มก็ตอบเพียงแค่ว่าไม่รู้ และตอนนี้รู้สึกท้อใจ หลังจากผ่านมาหลายวันยังไม่พบตัวเด็ก เช็ควงจรปิดไล่ทำลายเจอพิรุธพุทธนิ่มขัดแย้งคำให้การ ความคืบหน้าคดีของน้องต่อเด็กอายุ 8 เดือนที่หายตัวไป ซึ่งล่าสุดนิ่มแม่น้องต่อได้สารภาพแล้วว่าเป็นคนเอาน้องทิ้งลงแม่น้ำ โดยล่าสุดนายพุทธถูกแจ้งข้อหาเป็นธุระจัดหาให้กระทำการค้าประเวณี โดยได้พานางสาวนิ่มภรรยาไปขายบริการให้กับเพื่อนพ่อ ส่วนนายแจ้โดนแจ้ง2ข้อหากระทำชำเราเด็กอายุต่ำกว่า 15 ปี และพรากผู้เยาว์ ซึ่งมีรายงานว่าจากการสืบสวนสอบสวนของตำรวจพบหลักฐานจากกล้องวงจรปิดบางตัว สามารถบันทึกรถที่เข้าออกหน้าบ้านน้องต่อได้ รวมถึงวันเกิดเหตุจากกล้องบ้านฝั่งตรงข้าม พบว่าไทม์ไลน์ของนายพุทธไม่ตรงกับคำให้การ โดยช่วงเวลาประมาณ 6 นาฬิกานายพุทธตื่นแล้วและเดินอยู่ในบ้าน และช่วงก่อน 7 โมงมีรถจักรยานยนต์สีน้ำเงินออกจากบ้านน้องต่อไป แต่มุมกล้องไม่เห็นว่าเป็นบุคคลใดขับ เพราะกล้องเป็นมุมต่ำ จากนั้นรถจักรยานยนต์คันนี้ก็หายไประยะหนึ่งก็กลับมา ช่วงประมาณ 7 โมง ทั้งนี้มีพยานหนึ่งคนเข้าให้ปากคำกับตำรวจว่าช่วงเวลา 6 โมงกว่าๆได้ขี่รถจักรยานยนต์สวนทางกับนางสาวนิ่ม โดยเห็นนางสาวนิ่มขับขี่เพียงคนเดียว และเข้าใจว่า นางสาวนิ่มคงไปตลาดในวันเกิดเหตุ และต่อมาช่วง 7 โมงกว่าๆนางสาวนิ่มก็อ้างว่าน้องต่อหายไป และนั่งคุมโปงร้องไห้ ส่วนผลการตรวจพิสูจน์หลักฐานในบ้านพักน้องต่อพบว่ามีคราบเลือดที่รถจักรยานยนต์สีน้ำเงิน โดยยังไม่มีข้อมูลยืนยันว่าเป็นเลือดของใคร สรุปเบื้องต้น คราบเลือดที่พบในบ้านน้องต่อ1ที่หมอนน้องต่อ ปริมาณมากพอสมควร เลือดซึมลงถึงชั้นเนื้อหมอน 2 จุดท่อน้ำทิ้งหน้าห้องน้ำใช้ล้างจาน ตรงกับพยานคนหนึ่งระบุว่าเวลาประมาณตี 5กว่าๆของวันเกิดเหตุ เห็นบุคคลหนึ่งมาล้างมือจุดนี้ 3 บริเวณผ้าห่มน้องต่อมีเลือดประปรายไม่มากและ 4 ที่รถจักรยานยนต์สีน้ำเงิน เอาแล้วแฟนเก่านิ่มย้อนแฉอดีตของนิ่ม เชื่อน้องต่อไม่ใช่ลูกของพุทธ ผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่ไปที่บ้านกุดกว้าง ตำบลกุดกว้าง อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่น โดยได้พบกับนายกอล์ฟ อายุ 29 ปี อดีตแฟนที่เคยคบกับนิ่มแม่ของน้องต่อวัย 8 เดือนที่หายตัวไป นายกอล์ฟกล่าวว่ารู้จักกับนิ่มที่ย่านพระราม 2 ขณะนั้นตนไปทำงานที่กทม.จึงได้เจอกัน ก่อนจะตกลงคบหาเป็นแฟน โดยในช่วงระยะเวลา 2 เดือนก็ได้พานิ่มมาที่ขอนแก่น จนกระทั่งมีผู้ชายที่ชื่อพุทธโทรหานิ่มมาบอกว่าเป็นสามี ซึ่งมารู้ทีหลังว่าเป็นสามีของนิ่ม จึงส่งนิ่มกลับไปกทม.ตลอดระยะเวลา 2 เดือนที่คบหากับนิ่มนั้นไม่รู้ว่านิ่มมีสามีแล้ว และไม่รู้ว่าพุทธคือสามีของนิ่ม เพราะนิ่มบอกว่าเป็นพี่ชาย ซึ่งได้มารู้ความจริงช่วงที่พานิ่มมาที่ขอนแก่น ผู้ชายชื่อพุทธโทรตาม แต่นิ่มไม่รับสาย ตนจึงรับสายแทน พอรับสายพุทธก็บอกว่า นี่พุทธนะ เป็นสามีของนิ่ม และบอกว่าได้แจ้งตำรวจจับตนด้วย โดยกล่าวหาว่าตนเป็นคนขโมยเมียของพุทธมา จึงได้ส่งนิ่มกลับไป ซึ่งก่อนที่จะส่งนิ่มกลับไปนั้นก็ได้ถาม แต่นิ่มก็นิ่งเฉยไม่พูดอะไร เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เหมือนไม่รู้สึกอะไรแล้ว ซึ่งตอนที่ส่งนิ่มกลับไป ก็ไม่ได้จะอาลัยอาวรณ์อะไร เพราะไม่ชอบยุ่งกับเมียของคนอื่น ลูกเมียคนอื่นไม่ยุ่งอยู่แล้ว และถ้ารู้ตั้งแต่แรกว่ามีสามี ก็คงไม่คบกับนิ่มเป็นแฟน นายก๊อฟกล่าวว่าที่ผ่านมาตนเคยเห็นนิ่มแอบคุยกับพุทธทุกวันซึ่งก็รู้แต่ไม่ได้พูดอะไร เคยถามแต่นิ่มก็ไม่พูด ตนก็ไม่พูดอะไรเพราะไม่ชอบเซ้าซี้ใคร ในส่วนที่บอกว่านิ่มคบผู้ชายหลายคน เรื่องนี้ยืนยันว่าจริง ส่วนตัวที่พบเจอมีครั้งหนึ่งเคยไปส่งนิ่มตอนที่พุทธมาตามตัวนิ่มกลับ พอส่งกลับไปแล้วตนก็โทรหานิ่ม กลัวว่าพุทธจะทำร้ายนิ่ม ก็ได้โทรหาและสอบถามว่าพุทธได้ทำอะไรหรือเปล่า แต่ปลายสายที่ได้ยิน นิ่มอยู่กับผู้ชายอีกคนหนึ่งซึ่งไม่ใช่พุทธ กลายเป็นว่าอยู่กับผู้ชายคนอื่นอีก หลังจากนั้นก็ตัดขาดการพูดคุยกับนิ่ม พร้อมทั้งหักซิมทิ้ง ขายโทรศัพท์ทิ้งและมีครอบครัวใหม่แล้ว ในส่วนที่พุทธขู่ว่าจะดำเนินคดีนั้น ไม่ได้มีตำรวจเรียกไปหรือมีการดำเนินคดีแต่อย่างใด และก็ไม่ได้ติดต่อกับใครอีก รวมทั้งนิ่มด้วย กระทั่งเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมามีเจ้าหน้าที่ตำรวจมาหาที่บ้าน พร้อมกับเล่าเรื่องราวของนิ่ม ตามที่ปรากฏเป็นข่าว ให้ฟังและได้สอบถามเกี่ยวกับเด็กคนหนึ่งว่าใช่ลูกของพุทธหรือไม่ ซึ่งส่วนตัวมองแล้วไม่น่าจะใช่ลูกของพุทธ เพราะเขาโครงหน้าตาไม่เหมือนกัน และไม่รู้ว่าเด็กคนนี้เป็นลูกใคร เพราะนิ่มคบหลายคน ซึ่งตนตัดขาดแล้วก็ตัดขาดไป จนกระทั่งตำรวจมาหาจึงรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ทนายเดชาวิเคราะห์คดีน้องต่อคำให้การรับสารภาพอย่างเดียวไม่พอ โดยทนายเดชาได้โพสต์ถึงคดีน้องต่อ โดยมีการวิเคราะห์คดีผ่าน Facebook ทนายคลายทุกข์ว่าตำรวจไทย เก่ง เค้นจนผู้ต้องหายอมรับสารภาพว่าฆ่าลูกตัวเอง แต่คำรับสารภาพอย่างเดียว ไม่เพียงพอครับ จะต้องมีศพมายืนยันว่าเด็กได้ถึงแก่ความตายแล้ว จึงจะแจ้งข้อหาได้ เพราะคำรับสารภาพยังสามารถที่จะกลับคำให้การในชั้นศาลได้ จึงเป็นหน้าที่ของฝ่ายสืบสวน จะต้องไปสืบหาและค้นหาศพมาประกอบสำนวน ส่วนการตายของเด็กยังไม่ชัดเจนว่าเป็นความประมาทหรือเจตนา คงจะต้องพิสูจน์กันต่อไป เพราะผลทางกฎหมายต่างกัน ถ้าประมาทมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญา 291 มีโทษจำคุกอย่างสูงไม่เกิน 10 ปี แต่ถ้าเป็นการฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา มีโทษจำคุกตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 288 สูงสุดถึงขั้นประหารชีวิต ทั้งนี้ยังมีการวิเคราะห์คดีน้องต่อเพิ่มเติมว่า นิ่มรับสารภาพเอาลูกไปโยนทิ้งน้ำ คำรับสารภาพเป็นเพียงพยานบอกเล่า ไม่เพียงพอที่จะรับฟังลงโทษในคดีที่มีโทษถึงขั้นประหารชีวิต และที่สำคัญ เธอโกหกมาตั้งหลายครั้ง ดังนั้นตำรวจอย่าไปหลงเชื่อคำพูดของเธอ แต่ต้องหาพยานหลักฐานออกมาประกอบจึงจะแจ้งข้อหาได้ มิฉะนั้นอาจหน้าแตกในภายหลังได้ ถ้าปรากฏว่าเด็กยังไม่ตาย ฟังทนายเดชาวิเคราะห์พยานหลักฐานและข้อกฎหมายตำรวจยังมีงานต้องทำอีกคือ ต้องหาศพให้เจอ และพิสูจน์สาเหตุการตาย พิสูจน์ให้แน่ชัดว่าเด็กเป็นอะไรตาย เกิดจากความประมาท หรือเกิดจากเหตุสุดวิสัย หรือเกิดจากเจตนาทำร้าย หรือเกิดจากเจตนาฆ่า หรือสำคัญผิด คิดว่าเด็กตาย เลยเอาไปโยนทิ้งกลัวความผิด อาจจะมีความผิดแค่เคลื่อนย้ายศพเท่านั้นเอง คดีน้องต่อยังไปไม่สุด เหตุยังไม่พบศพ พลตำรวจตรีวิชัยสังประภัย ว่าที่ผู้สมัครสสกทมพรรคประชาธิปัตย์และที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ในฐานะนายตำรวจมากประสบการณ์กับการคลี่คลายเหตุอาชญากรรมหลายคดี ชี้ว่าการเสียชีวิตของน้องต่อหนูน้อยวัย 8 เดือน แล้วยังไม่พบศพ มีผลต่อการแจ้งข้อหากับนิ่ม แม่ของน้องต่อเอง พร้อมอธิบายว่าสำหรับคดีนี้อาจเริ่มจากคำรับสารภาพของนิ่ม ซึ่งตำรวจจะต้องขยายผลจากคำให้การของผู้ต้องหาเช่น ส่วนหนึ่งคำให้การที่อาจจะระบุจุดทิ้งศพ ซึ่งตำรวจต้องไปตรวจสอบพื้นที่ตามที่กล่าวอ้างว่าตรงกับคำบรรยายในคำให้การหรือไม่ เช่นจุดทิ้งคือแม่น้ำหรือลำธาร มีโขดหินแบบไหน มีไม้ยืนต้นชนิดไหน มีสิ่งปลูกสร้างอะไร ซึ่งเมื่อไปตรวจแล้วพบว่าตรงกับคำบรรยายในคำให้การ ก็เชื่อว่าเป็นสถานที่จริง เป็นจุดทิ้งศพจริง แต่ก็แค่เชื่อได้ว่าเป็นจริง เพราะยังไม่เจอศพ จากนั้นการคลี่คลายคดีลักษณะนี้ตำรวจจะต้องสืบในเชิงลึกต่อไปอีก โดยการหาพยานหลักฐานเพิ่มเติมเช่น รองเท้าของนิ่มก็อาจตรวจสอบพื้นรองเท้าว่า เศษดิน เศษหิน เศษโคลนที่ติดมากับพื้นรองเท้า ตรงกับลักษณะดินของจุดทิ้งศพหรือไม่ ซึ่งส่วนนี้จะนำมาใช้เป็นพยานหลักฐานประกอบในสำนวนคดีได้ เมื่อตำรวจรวบรวมพยานหลักฐานที่มากเพียงพอที่จะทำให้ศาลเชื่อได้ว่านิ่มผู้ถูกกล่าวหารายนี้เป็นผู้กระทำผิดจริง ก็จะนำพยานหลักฐานทั้งหมดยื่นต่อศาลเพื่อขออนุมัติหมายจับ ซึ่งเป็นที่มาของการจับกุม ถูกแจ้งดำเนินคดี 3 ข้อหา 1. กระทำการโดยประมาท เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย 2. ซ่อนเร้นอำพรางศพ 3. แจ้งความเท็จ ทั้งนี้ 3 ข้อกล่าวหานี้พนักงานสอบสวนแจ้งดำเนินคดีไปตามคำให้การพยานหลักฐาน